สวัสดีพ่อจ๋าแม่จ๋า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ขออนุญาตใช้ <laughs> คำทักทายของยายพินนะครับ พี่เรเป็นคนหนึ่งที่เป็น เอฟ ซี ยายพิน ยายพินน่ารักนะครับ แล้วก็ ถ้าพูดถึงยายพินต้องนึกถึง โคโลคาเซีย หรือตระกูลบอน เย่ <laughs> พ่อจ๋าแม่จ๋า เอ่อวันนี้ ยายยายพินจะพามาดูเอ่อ ไวท์ลาวานะครับ ตกลงไม่ใช่ยายพินนะครับ เป็นลุงเลนะฮะ <laughs> ลุงเลจะพามาดู โคโลคาเซียหรือบอนนะครับ พืชตระกูลบอน อ่า ภาพที่ ทุกคนเห็นอยู่ตัวเนี้ย เขาเรียกว่าไวท์ลาวานะครับ ก็เป็น พืชตระกูล เรียกบอนดีกว่าเนาะ บางทีคำ คำอะไรดีล่ะคำพฤกษศาสตร์ที่ ที่ นัก วิจัยนัก ที่เขา ใช้ศัพท์ภาษาที่มันเป็นทางการบางทีเราเราก็งงๆอะนะ แต่ว่ามันก็จะมีประโยชน์ เกี่ยวกับการศึกษานะครับ การศึกษาการพัฒนาสายพันธุ์ แต่ถ้าอย่างเราเราที่ดูเสพสุข ความสวยงามของต้นไม้ เอาเอาเป็นว่าพูดแล้วเข้าใจดีกว่า ซึ่งเขาเรียกว่าภาษาบ้านๆ ก็คือบอนนะครับ บอนไวท์ลาวา ตัวนี้จะเป็น ไหลนะครับ หมายถึงว่า เขาจะมี มีลูกออกมาลักษณะเป็นไหล หรือแทงหน่อออกมานะครับ ที่โคนต้น การขยายพันธุ์ก็ เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งดีกว่าเนาะ ขยายพันธุ์พืชตระกูล โคโลคาเซียหรือบอนเนี่ยนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้จะให้มาดูความแตกต่างระหว่างแนนซี่ กับไวท์ลาวานะ ตัวนี้ไวท์ลาวาจำภาพไว้นะครับ เดี๋ยวอาจจะขึ้นภาพคู่กันให้นะฮะ พอดีอยู่คนละจุดอ่ะแต่ใกล้เคียงกัน เห็นไหมฮะ อันนี้คือแนนซี่นะครับ เป็นบอนเหมือนกัน ตอนเล็กๆตรงนี้อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ตอนเล็กๆใบเขาก็จะเขียวๆทั่วไป แต่พอโตขึ้นมาเนี่ย สีขาวเริ่มชัดอ่ะเดี๋ยวให้ดูต้นเล็กก็ได้ นี่เห็นไหม เขามีไหลออกมาแล้วนะครับ นี่ไง วิธีการขยายพันธุ์ เขาจะมีไหลมีหน่อออกมาตรงนี้ ครับ เมื่ออายุเขาถึงดีแล้ว ครับ แต่อย่างเงี้ยพี่เรอยากได้อีกสักสามใบ นะครับ ใบเลี้ยงแรกเนี่ยปล่อยให้เขาโตไปก่อน พอใบสองแทงมาใบสามแทงมานั่นนะครับ เดี๋ยวค่อยเอ่อ แยกเนาะนี่ฮะไหลมาเพียบเลย วัสดุปลูก เขาชอบเอ่อ อินทรีย์วัตถุนะฮะเนี่ยพี่เรใส่อะไรไว้ก็ไม่รู้เยอะแยะ ก็เป็นพวกดินใบก้ามปู เปลือกไม้ต่างๆผสมนะครับผสม ทีนี้ศัตรูพืชอีกตัวหนึ่งที่มาคู่กับพืชตระกูลบอนนะครับหรือโคโลคาเซียเนี่ยก็คือ ไหลแดงนะครับ เดี๋ยวคงทำอีกคลิปหนึ่งวิธีการ กำจัดนะครับหรือการดูแลป้องกันยังไง อ่ะงั้นเดี๋ยวมาดูความแตกต่าง เริ่มจากอะไรดีเริ่มจากไวท์ลาวาก่อน ไวท์ลาวา นี่ฮะ สังเกต ความเขียวของเขา จะมันวาวกว่า กว่าแนนซี่นะฮะ เขียวเงาเปล่งปลั่งเลย เนาะ อย่างที่สองที่สังเกตง่ายสุดก็คือแกน แกนกลางใบสีขาวแล้วจะมีสีม่วง นะครับสีม่วงตรงนี้อันนี้ยังยังไม่เต็มที่นะครับถ้าเต็มที่แล้วโอ้โหบางคนขาวตรงนี้ม้วนออกมาคือใหญ่สวยงามเลยไวท์ลาวานะครับใบนี้น่าจะเป็นใบกลางๆเพิ่งเริ่มนะครับ ถ้าใหญ่ฟอร์มใหญ่สวยกว่านี้อีก อีกเยอะเลย นะครับ ส่วนลำต้นลำต้นก็จะมีเป็นสี อันนี้เขาเรียกสีอะไรอ่ะ สีออกแดงไหมครับแดงม่วงนะครับนี่คือลำต้น นะฮะ ส่วนหูเนี่ย หูจะไม่ค่อยมีความแตกต่างจากแนนซี่เท่าไหร่ ลักษณะหูก็ ทรงคล้ายๆกัน นะครับเดี๋ยวมาดูหลังใบ หลังใบ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ จริงๆหลังใบก็ไม่รู้จะไปดูทำไมฮะ เพราะความแตกต่างเอาจริงแค่ก้านนะฮะสรุปเลยก็คือก้าน กับตรงกลางจะมีจุดสีม่วงตรงนี้ ขึ้นมาให้เห็นและความเงาที่เห็นแตกต่างได้เงางามครับสามจุดแล้วกัน เนาะใจกลางมีสีม่วง พื้นผิวเงางามแล้วก็ก้าน เป็นสีม่วงนี่ครับคือไวท์ลาวา ทีนี้ส่วนแนนซี่อ่าตรงกลางขาวเหมือนกันแต่ต่างจากไวท์ลาวาตรงตรงนี้จะไม่มีจุดสีม่วงที่เด่นชัดนะครับไม่มี ใกล้ๆให้ดูเลยไม่มีนะฮะไม่มีสีม่วงเนาะแล้วก็ลักษณะใบเขาจะไม่มันวาว นะครับไม่มันวาวเหมือนกับ ไวท์ลาวา ทีนี้มาดูก้านเห็นไหมฮะก้าน ก็จะออกเขียว นี่เองคือจุดแตกต่างระหว่าง ไวท์ลาวากับ แนนซี่นะครับ อ่ะ เอาข้อสังเกต ตรงนี้มาให้เพื่อนๆดู เผื่อบางคน <laughs> ไปถูกหลอกขาย หรือไม่ถูกหลอกนะครับ บางทีคนขายเขาก็ไม่รู้ไงนะครับ เขาอาจจะขายแนนซี่ในราคาไวท์ลาวา ซึ่งราคาต่างกันนะ ราคาต่างกัน ตอนนี้ไวท์ลาวาก็ณเดือนสิงหา ราคาขึ้นแล้วนะครับ ราคาขึ้น เฉพาะหน่อนี้ก็น่าจะเกือบ สองพัน แล้วครับ เพราะ ต้นไซส์แม่ไซส์ใหญ่เขาก็ขายกันหลักหมื่นเลย แต่อย่างไซส์นี้อ่ะพี่เลก็คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก สามถึงสี่พัน นะฮะ จริงๆไซส์นี้เนี่ย ใกล้จะให้หน่อแล้วนะครับ เนี่ย ดูจากตุ่ม ตุ่มรากเนี่ย เดี๋ยวสักพักไหลก็น่าจะออกแล้วนะครับ ต้นนี้ยังต้นนี้ยังไม่เคยให้ลูกเลยนะครับ ส่วนต้นแม่พันธุ์ของพี่เลมันยุบไปแล้ว <laughs> ยุบไปแล้ว ต้นแม่ของต้นนี้ยุบ นะครับ เพราะว่าไม่ได้ดูแลเอาใจใส่ที่ดี โอเคนะครับ วันนี้เอา คลิปสาระดีๆ ในเรื่องของตระกูลบอนมาฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็น หรือ เอ่อ ให้ข้อสังเกตข้อแตกต่างแยกแยะได้เพิ่มกว่านี้ยินดีเลยนะครับ คิดต่างได้เลย เราอยู่กันด้วย ความ คิดต่างนะ คิดต่างแบบสงบสุขแล้วก็สร้างสรรค์ โอเค ก็ขอให้เพื่อนๆใช้ชีวิตแบบมีความสุขนะครับ เล่นไม้ด่างแบบมีสติ บ๊ายบาย สวัสดีครับ